สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ นิชิโนะนะครับมีการเตรียมแผนในการบุก ยู เอ อี อุ่นแข้งสองนัดก่อนพาช้างศึกคัดบอลโลก วันที่เจ็ดนะครับล่าสุดภายในห้องประชุมชั้นที่สองนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยพร้อมด้วยงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยได้มีการประชุมวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี สามนัดสุดท้ายที่ประเทศ ยู เอ อี ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ โดยวาระการประชุมที่สำคัญได้แก่การประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือเรื่องความเป็นไปได้ในการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับนักฟุตบอลและก็ทีมงานสตาฟโค้ชและก็โปรแกรมอุ่นเครื่องอย่างน้อยสองนัดที่ประเทศ ยู เอ อี ก่อนเข้าสู่ช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สองในสามเกมที่เหลือ ด้านอากิระนิชิโนะกล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนายกสมาคมและก็แฟนบอลชาวไทยที่ร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดของผมในวันนี้ สำหรับการประชุมทีมงานสตาฟโค้ชในวันนี้ได้มีการอัปเดตความคืบหน้าเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนลงการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสามเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มที่ประเทศ ยู เอ อี อย่างเช่นการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆหากมีความเป็นไปได้ที่นักกีฬาและก็สตาฟโค้ชของทีมชาติได้มีโอกาสในการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อให้ทุกคนนะครับออกไปทำหน้าที่อย่างมีความสบายใจมากยิ่งขึ้น สำหรับระยะเวลาในการเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมจะมีการแบ่งเป็นสองช่วงคือการเก็บตัวภายในประเทศแล้วก็การเก็บตัวที่ประเทศ ยู เอ อี ในเดือนพฤษภาคมเพื่ออุ่นเครื่องอย่างน้อยสองนัดก่อนเข้าสู่ช่วงทัวร์นาเมนต์ในเดือนมิถุนายนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้มีความพร้อมมากที่สุดโดยเร็วนี้นะครับจะมีการประสานงานไปยังสโมสรต้นสังกัดของนักกีฬาก่อนประกาศรายชื่อขอให้กีฬานั้นรักษาสภาพร่างกายให้มีความพร้อมต่อไป สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่สามมิถุนายนนี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยนะครับพบกับอินโดนีเซียแล้วก็ ยู เอ อี นะครับพบกับมาเลเซียซึ่งจะมีการเตะกันอยู่สองคู่ด้วยกันวันที่สามมิถุนายนต่อไปวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับอินโดนีเซียพบกับเวียดนามทีมชาติไทยพบกับ ยู เอ อี วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับอินโดนีเซียพบกับ ยู เอ อี มาเลเซียพบกับไทยแล้วก็วันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับเป็นนัดสุดท้ายของทีมชาติไทยซึ่งจะต้องพบกับมาเลเซียแล้วก็อีกคู่ครับเวียดนามพบกับ ยู เอ อี สำหรับข่าวต่อไปครับแข้งเทพได้มานูเอลเบียแนวรับบู เอฟ เอ ครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับมานูเอลทอมเบียนะครับประกาศหลังลูกครึ่งเยอรมันหายเจ็บกลับมายืนแนวรับในเกมช้าง เอฟ เอ ครับกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด โดยความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลช้างเอฟเอคัพนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ รอบรองชนะเลิศคู่ระหว่างแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดทีมอันดับที่ห้าในไทยลีกนะครับจะพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดทีมอันดับที่สี่ในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่สนามบุญญจินดาในวันพุธที่เจ็ดเมษายนนี้หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดกล่าวว่าสภาพทีมก็ถือว่าพร้อมก่อนเกมเราไม่มีมานูเอลทอมเบียที่เจ็บจากการฝึกซ้อมและคิดว่าเกมนี้น่าจะกลับมาเช่นเดียวกันกับนักเตะคนอื่นๆ สำหรับข่าวต่อไป ยังคงเป็นแค่กระแสข่าวนะครับกับกรณีที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าทีมข่าวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ที่โชคร้ายตกชั้นไปเล่นในไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ในฐานะทีมอันดับที่สี่ของไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาว่าจะมีการใช้บริการเดนิส อมาโตกุนซือใหญ่ของทีมเข้ามาคุมทัพต่อจากโค้ชอ้นสุรพงษ์คงเทพที่ตัดสินใจในการบอกลาทีมออกไปเพื่อรับผิดชอบต่อผลงานข่าวดังกล่าวนะครับผู้สื่อข่าวมีการสอบถามไปยังบอร์ดบริหารของทีมสุโขทัยแต่ยังไม่ได้รับคำตอบยืนยันกลับมาในกรณีที่มีชื่อของเดนิส อมาโตพัวพันกับทีมและก็มีการรายงานมาว่าในขณะนี้ทีมอยู่ระหว่างสรรหาตัวผู้ฝึกสอนคนใหม่อยู่ สำหรับเดนิส อมาโตนะครับกุนซือชาวเยอรมันวัย สี่สิบ ปีนั้นเริ่มต้นการทำงานในเมืองไทยด้วยการคุมทัพชัยนาทระหว่างคริสต์ศักราช สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า โดยพานกใหญ่พิฆาตนะครับเลื่อนชั้นจากไทยลีกสองนะครับขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งในฐานะแชมป์ลีกรองเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ก่อนล่าสุดนะครับจะพาทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดในไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งจบไปนะครับแล้วก็พาทีมได้รองแชมป์ก้าวสู่ทีมไทยลีกหนึ่งได้สำเร็จเป็นหนแรกประวัติศาสตร์ของสโมสรถือเป็นกุนซือที่มีความช่ำชองและก็ถนัดในการพาทีมเลื่อนชั้นจากลีกรองนะครับไปสู่ลีกสูงสุดที่มีข่าวกับสุโขทัยนั่นเอง สำหรับข่าวต่อไปครับ บิ๊กบอลศศิสิงห์โตพองบิ๊กบอลนะครับผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี นะครับมีการประกาศให้แฟนบอลฉลามชลเนี่ยจะพยายามคว้าแชมป์ช้างเอครับเพื่อปลุกกระแสแฟนบอลชลบุรีกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้ได้ ควันหลงจากศึกฟุตบอลช้างเอครับนะครับรอบรองชนะเลิศฉลามชลชลบุรี คว่ำปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาพร้อมกับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในถ้วยนี้เป็นครั้งแรกในรอบแปดปีนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา บิ๊กบอลนะครับผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟ ซี มีการเปิดเผยว่าตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้เนี่ยเราจะต้องมีการคว้าแชมป์รายการนี้ก่อนเจอกับบุรีรัมย์เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีคุณภาพมากกว่าเราเรามีการเตรียมตัวมาดีวันนี้ต้องยกเครดิตให้นักฟุตบอลทุกคนเล่นในตามเทคนิคที่โค้ชเตี้ยวางเอาไว้ส่วนนัดชิงชนะเลิศนะครับเราไม่มีจูเนียร์เอลสตอนและก็รังสรรค์วิรุศรีที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลือง แต่ก็โชคดีนะครับที่ได้เรนาโต เคลิสกลับมาลงเล่น แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เรามีความคาดหวังว่าจะสามารถคว้าแชมป์รายการนี้เหมือนที่ บี จี ออกมาตอนงานแถลงข่าว ทั้งสามทีมนะครับเข้ามาถึงรอบที่มีคุณภาพกว่าเราทั้งสิ้น เราต้องกลับมาทำการบ้าน ร่วมมือร่วมใจกันก่อนเจอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ ขอบคุณแฟนบอลชลบุรี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาเดินทางมาเชียร์ เราจะต้องทำให้ประสบความสำเร็จ และก็เรียกกระแสแฟนบอลในจังหวัดชลบุรีให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ผู้จัดการฉลามชลได้กล่าวปิดท้าย สำหรับชลบุรี เอฟ ซี นะครับผ่านเข้ารอบสู่รอบชิงชนะเลิศ ช้างเอครับพบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ที่สนามมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับณเวลา สิบเก้านาฬิกาซึ่งถ่ายทอดสดผ่าน เอ เอส Play นะฮะก็อย่าลืมชมกันแล้วกัน สำหรับข่าวสุดท้ายครับ เป็นเรื่องของแฟนบอลเชียงรายนะครับโล่งกรณีที่ซาซาโดบไม่เกี่ยวกับต้นสังกัด สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับโล่งในกรณีที่ซาซาแจ็คสันโคเอลโยนะครับใช้สารกระตุ้นในเกม เอ ซี แอล เป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับสโมสรแต่อย่างใด จากกรณีที่สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า เอ เอฟ ซี มีการประกาศแบนซาซาแจ็คสันโคเอลโซ สี่ ปี หลังจากตรวจพบว่าในการใช้สารกระตุ้นในเกม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มโดยช่วงเวลาที่เขาเล่นให้กับต้นสังกัดสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับเบลเมิร์นวิกตอรีในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังกระแสข่าวออกไปทำให้มีข้อสงสัยว่าต้นสังกัดนั้นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดมีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดนั้นหรือไม่ ล่าสุดนะครับทางโจพาทิตสุภพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์คลายความสงสัยในกรณีที่คำถามดังอยู่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการประสานงานระหว่าง เอ เอฟ ซี กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยตลอดโดยการขอข้อมูลเรื่องดังกล่าวเนี่ยอีกทั้งทางสโมสรนะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเองด้วยได้ให้ความร่วมมือด้วยดีซึ่งผลการตัดสินของ เอ เอฟ ซี ออกมาอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของส่วนตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับต้นสังกัดแต่อย่างใดก็โล่งอกไปทีนะฮะแฟนบอลทุกท่าน ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ